ก็นะคะมาพบกับเพลงต่อไปของพวกเรานะคะ มีชื่อเพลงว่า
คำรักค่ะ
ก่อนจะเดินจากไปขอพูดคำหนึ่งให้เธอได้ฟัง จากคนแล้วๆอย่างฉันที่เธอเคยบอกว่าไม่สำคัญ
มันกลั่นออกมาจากใจของคนคนหนึ่งที่เป็นคนแพ้ แต่ไม่อยากให้ดูอ่อนแอแม้ตอนนี้ฉันจะไม่อยู่ในสายตา
แค่อยากจะขอให้เธอฟัง
สักครั้งก่อนเดินจากกัน
ไม่มีเวลาไหน ที่จะมอง
และสมเท่าในตอนนี้
เพราะว่าจากกันแล้วฉันคงไม่มี โอกาสดีๆแค่เพียงนาที ให้เธอมาฟัง ก่อนจะเดินจากไปขอเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แค่อยากจะโอบกอดกันกระซิบเบาๆให้เธอได้ฟัง
มันอาจไม่มีค่าพอก็เพียงแค่บอกให้เธอรับรู้ และฉันจะคอยเฝ้าดูแม้จากนี้ไปจะไม่ใช่คนของเธอ
แค่อยากจะขอให้เธอฟัง
สักครั้งก่อนเดินจากกัน
ไม่มีเวลาไหน ที่จะมอง
และสมเท่าในตอนนี้
เพราะว่าจากกันแล้วฉันคงไม่มี โอกาสดีๆแค่เพียงนาทีแค่อยากจะขอให้เธอฟัง สักครั้งก่อนเดินจากกันไม่มีเวลาไหนที่จะมอง และสมเท่าในตอนนี้หากว่าจากกันแล้วฉันคงไม่มี โอกาสดีๆแค่เพียงนาที ให้เธอมาฟัง คำรัก
และนี่คือ pi moonstar ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อยนะครับ โอ้โห
ละอ่อน
ดูโอน่ารักมาก
สองคนอายุเท่าไหร่กันมั้งเนี่ย
หนูอายุ18 ค่ะ
18
15 ค่ะ
โอ้โหอยู่มัธยมกันอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับ
ในฐานะ
มารวมตัวกันยังไงทั้งสองคนมาเป็น pi moonstar นี่มันเหมือนแบบจานดาวเทียมไหม
ไม่ได้ไหลมากับน้ำแล้วมากองกันอยู่แบบดินที่แม่สายนะ
มารวมยังไงลูก
ก็เราไปหนูกับน้องอิงนะคะ คือได้ไปเรียนสถาบันหนึ่ง
ครับ
แล้วทางผู้ใหญ่เขาเห็นว่าพวกเรามีความสามารถเขาก็เลยให้พวกเรามารวมตัวเป็นกรุ๊ปดูโอค่ะ
กรุ๊ปดูโอนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เห็นสภาวะน้ำ